ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
หนักแค่ไหนก็ไม่เคยบ่นเพราะความจนมันยิ่งน่ากลัวสุจริตไม่ได้ทำความชั่วไม่ต้องอายไม่ต้องกลัว เราคือผู้หญิงทำมาหากิน ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
มาแล้วค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แน่นอนค่ะมาขนาดนี้นี่คือรายการ
ผู้หญิงทำมาหากิน
วันนี้เป็นวันแรงงานค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นวันของพวกเราเป็นวันของคนทำมาหากิน เพราะฉะนั้นเราร้องเพลงนี้ให้กับทุกคนที่ทำมาหากินจากรายการ
ผู้หญิงทำมาหากิน แต่เห็นพวกเราเนี่ยสี่สาวเนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะแต่เวลาเราฮึดสู้เนี่ยเราก็ไม่แพ้ผู้ชายนะจ๊ะ
คุณแม่คะเคยสังเกต
อย่าดรอปอย่าดรอป
อย่า drop อย่า drop
ร้านต่างๆ
มาสูงต้องไปสูง
ถ้าใช้ คำว่าแม่นำหน้าหรือผู้หญิงนำหน้า ดังทุก
อย่างเช่น
แม่กิมเล้ง แม่กิมไลท์แม่ประนอม
เอาชื่อบริษัทที่แบบว่าไม่มีคำว่าแม่แต่ก็เป็นผู้หญิงนำหน้าก็มี MamBob
โอ้โห ตั้งหลายล้านบริษัทไม่พูด
Let's go
ตั๊กนุ้ย
ใช่
ร้านทองอะร้านทองยังต้องใช้คำว่าแม่ร้านทองอะแม่ทองใบอย่างเงี้ย
ใช่เหมือนกับร้านต่อไปนี้คุณผู้ชมเป็นแขกรับเชิญในรายการผู้หญิงทำมาหากินเอาชื่อภรรยาขึ้นหน้า
นำหน้า
นำหน้าเลยขายดิบขายดีจนแบบนี้ค่ะขอต้อนรับพี่วินเจ้าของร้านอัญชลีไก่หันค่ะ พี่วินสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชม
จังเลย
น่าจะเป็นไก่หันและเป็ดหันเจ้าเดียวในประเทศไทยไหม
ถ้าเป็ดหันน่าจะใช่ครับแต่ไก่หันน่ะมันก็
มีทั่วไป
ไก่ถ้ามีทั้งสองอย่างแบบนี้น่าจะเป็นเราเจ้าเดียว
เจ้าเดียวครับมันทำยากอยู่ครับเป็ดน่ะ
เอาเหรอ
ถ้าทำไม่เป็นนี่มันจะมีกลิ่นสาบเลยครับ
นั่นน่ะสิ
ใช่
เราเป็นคนที่กินเป็ดแล้วกลัวมากตรงกลิ่นสาบ
ใช่ไหมครับอันนี้รับประกันผมเวลาลูกค้ามาซื้อสับเลยชิมเลยถ้าเหนียวถ้าเหม็นสาบไม่ต้องเอาไป ครับ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วไม่
ชื่อใครอัญชลีนี่ชื่อ
ภรรยาครับ
ใช้นำหน้าเลย
มาชื่อเมมชื่อร้านจ้ะพี่
รักเมียครับรักเมียครับ
ที่ตอบอย่างเงี้ยมีเมียมาคุม
อยู่ครับ
ถามจริงพี่ทำงานเนี่ยย่าง
ครับ
ต้องหันไก่หันเป็ดเมียให้ตังค์ใช้วันเท่าไหร่
30-40 บาท
โอ้เอ็นดู
ให้น้อยเหลือเกินนี่แล้วเมียนั่งยิ้มภูมิใจ
กลัวเมียเหรอคะพี่กลัวเมียเหรอ
ก็ไม่กลัวหรอกครับ
อย่าเรียกว่ากลัวอย่าเรียกว่ากลัว
ครับเกรงใจครับเกรงใจครับ
เดี๋ยวนะคะภรรยาอยู่นู่น
ภรรยาอยู่นู่น
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะคุณอัญชลี
ทำไมให้ตังค์พี่วินวันละ 30-40 ละคะ
ไปให้เยอะแล้วออกข้างนอกนานค่ะ
จะได้ไปไม่นานเนาะไหลไปเรื่อยค่ะ
นี่พี่วินค่ะเรา ลองสับมาชิมกันดูไหมคะ
ได้ครับได้ครับเอาเป็ดเลยนะ
ได้เลยค่ะ มือสับต้องเป็นพี่อัญชลีใช่ไหม
ค่ะค่ะ
นี่ไงแกถือถุงมือมาแล้ว
อ๋อรู้แล้วทำไมกลัวเมีย
เพราะว่า
เมียมือสับไง หนูเอาไก่ด้วยนะ
ค่ะได้ค่ะ
ด้วนเลยนะ
แล้วทำไมไม่ใช้เหล็กใช้อะไรเหมือนร้านอื่นนะฮะใช้ไม้
ไม้มันหอมอะครับ
อ๋อใช้ไม้ไผ่แล้วมันหอม
กลิ่นไม้ไผ่มันหอมเนาะ
ให้
ออกมาตัวเดียวพอตัวเดียวพอ
พี่อัญชลีค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าถ้าเป็นไม้ไผ่ใหม่ๆที่หอมเหรอ
หอมครับมันจะหอม
อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยว
นั่น
กำลังทำอะไรกัน
เอาตุ่มสาบออกค่ะ
เฮ้ยตรงไหนอะ
นี่ค่ะนี่
ใจเย็นนะ
เนี่ยที่ว่าเหม็น
ไหน
นี่ค่ะ
มันนี่ไง
นี่ไงค่ะ เนี่ยออก
อันนี้อันเดียวเลยใช่ไหม
สองค่ะข้างละข้างละข้าง
อ๋อมันมีสองอันเหรอ
ข้างละแคปซูลค่ะ
คือไข่มันเหรอ
ไม่ใช่ค่ะตุ่มสาบ
เป็นตุ่มสาบนะครับ
อ๋อตรงตูดตรงแก้มเหมือนแก้มก้นมันนะคะ
ใช่ค่ะ
มันมีสองอันนะเนี่ย
ไก่มีไหมไก่
ไม่มีครับ
ไก่ไม่มีค่ะมีแต่เป็ดค่ะ
อ๋อแสดงว่าคนที่ทำไม่เป็นพอไปโดนตุ่มตรงนี้มันแตกตอนที่ทำ
ใช่ครับ
เลยทำให้สาบ
ครับ
อะไรอะยัดเข้าไปอะ
ตะไคร้ค่ะตะไคร้ค่ะ
ร้อนๆเลยครับ
มันกระเด็นเข้าตาเหมือนนะ นี่มือสับจริง ๆ เลย
โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ งั้นเรามาดูราคาของเป็ดไก่พี่ไหมคะ
ครับ
ไก่พี่ตัวเท่าไหร่
ไก่ 180 บาทครับ แล้วก็เป็ด 380 ครับ
เท่าไหร่นะ
เป็ด380
ที่เอาอะไรยัดเข้าไปหมักอะมีอะไรบ้างคะ
มันจะมีกระเทียม แล้วก็พริกไทยขาวพริกไทยดำครับตะไคร้ครับ
หอมเลยล่ะ
เดี๋ยวเราจะลองชิมแล้วบอกรสชาติ แต่นี่คุณแม่ลองชิม
หรือว่าจะชิมเป็ด
ชิมเป็ดเลยครับ
ชิมเลยค่ะชิมเป็ดค่ะ
คุณผู้ชมขออนุญาตใช้มือนะคะ
พี่อัญชลีกับพี่วินไปได้สูตรมาจากไหนอ่ะ
คิดเองค่ะ
อ๋อ
คิดเองครับ
ขายมานานยังคะ
22 ปีแล้วครับ
โอ้
เอ้ยเอ้ย
มีตรงคมนะ
ค่ะ
ใครที่กำลังคิดว่าการกินเป็ดแล้วเหนียว ลืมไปได้เลยค่ะ ไม่เหนียวเลยค่ะพี่สุพี่สุขาอันนี้แบบเผ็ด
ครับ
อันนี้แบบเผ็ด อันนี้แบบหวาน
อุ้ยซุยซุย
ซุยมาก ใช่ใช่
ต้องใช้คำว่า
แล้วไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ
เดี๋ยวนะ แล้วมอเตอร์แกนนี่มาอย่างไงอะคะ
เนี่ยไอตัวนั้นน่ะ
มอเตอร์อะไรครับมอเตอร์นี่เพื่อนทำให้อะครับ
แต่ตอนแรกพี่ไม่ได้
ไอตัวที่หมุนหมุน
ใช้มือหมุนครับ
ใช้มือหมุนอยู่ค่ะ
ใช้มือนั่งเอามือหมุนอยู่
โอ้โหหมุนทั้งวันเลยดิ
ใช่ครับหมุนมาเป็น10 ปีเหมือนกันครับ
ซื้อก็ต้องยกขึ้น
ยกขึ้นทีนึงแล้ววันนั้นก็ลงมาหมุนใหม่อย่างนั้นครับ
แล้วเพื่อนมาคิดให้ฮะ
อร่อยหัวก็แบบ
ครับ
เออไม่มีกลิ่นสาบจริงด้วย
น้ำจิ้มนี้มีสูตรอะไรเด็ดๆไหมคะทำไมมันอร่อยอย่างเงี้ย
ทำเอง
ทำเองหมดเลยครับ
เองหมดเลยเหรอ
ทำเองหมดเลยค่ะเนี่ยคิดเองหมดเลยค่ะ
คิดเองทำเองหมดเลย
เก่งนะสองผัวเมียนะ
ลูกค้าเป็น
แล้วทำไมเจ๊
ลูกค้า
ลูกค้าก็มีเยอะครับ ตั้งแต่ขี่จักรยานแท็กซี่10 ล้อรถเมล์รถเบนซ์ปอร์เช่
นี่
ปอเช่ขับปอเช่มาจอด
เป็นคนที่ไม่กล้ากินเป็ด
ยืนหนึ่งอะ
ตักบ้านเราไม่กล้ากินเป็ดแต่พอกินแล้วรู้สึกติดใจอ่ะ
ครับ
คือแต่เราต้องเอาเป็ดออก
เฮ้ย
เขาเรียกอะไรนะ
ตูด จริงๆ ความจริงคุณผู้ชมวันนี้ทีมงานเราไปเชิญนะ สองผัวเมียยืนกระต่ายขาเดียวยังไงก็ไม่ออก
ทำไมอ่ะทำไมพี่วินเป็นทะเลทำไมอ่ะ
เอาทำไมก่อนทำไมไม่ออก
ทำไมไม่ออก
กลัวเหนื่อยครับกลัวเหนื่อยครับ
กลัวเหนื่อย
ทำไมอ่ะ
กลัวคนมาซื้อเยอะงี้เหรอ
ใช่ครับ
ทุกวันที่พอแล้ว
ตอนนี้ก็ได้อยู่ครับได้อยู่ ดีก็บ่นอยู่บ่อยๆ
คนอะไรกลัวรวยอ่ะ
ไม่ได้กลัวรวยแล้วครับแต่กลัวเหนื่อยครับ
เอาแกมาดูไปแอบอยู่ข้างหลังสิไม่กล้าออกทีวี ดูสิ
แล้วเราทำไมถึงตัดสินใจมา
ก็พอดีลูกชายบอกพ่อไปเถอะเดี๋ยวเขาออกมาทำให้เอง
นี่ถ้าขายดีถ้าขายดี
ถ้ามันออเดอร์เพิ่มหลังจากออกทีวีเขาจะเป็นคน
ออกมาช่วยมาทำ
ช่วยเอง
วันนี้ลูกมาด้วย
มาไหม
มาครับ
โอ้
โหลูกชาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ ลูกสะใภ้เหรอคะ คุณแม่คะอีนี่ได้มาจากฟาร์มจระเข้
นั่นไงนั่นไงมีลูกชายหล่อก็งี้ละค่ะพักให้ปาปาเนี่ยสับนางหมากันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาดูลีลาสับไก่ของหนุ่มโอมกัน
ร่วมทำมาหากินโดยครีมกันแดดโจลิน่าพลัส
เราเดินสายมาที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ อันนี้คืองานที่คุณยายทำนะคะ ก็คือการทำถ้วยชามใช้จากกาบหมาก
กาบหมากผมรู้สึกชื่นใจที่แบบรักษาโรคไม่ต้องใช้โฟมแล้ว
เริ่มต้นยังไง
เวลาเราไปทำบุญกับคุณยาย เราก็ซื้อโฟมไป แต่พอเลิกเสร็จปุ๊บคนที่เก็บก็คือเราขยะมันเยอะเราอยากทำบุญแบบกรีนๆอ่ะเอ้ยทำบุญโดยที่ไม่ทำลายธรรมชาติจนไปเจอว่าเขามีการผลิตกาบหมากขายนะ เราสามารถผลิตได้เอง
ต้นหมากหน้าตาเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไง
ต้องถามพี่ก่อนว่ากลัวร้อนไหม
อย่ามาพูดเรื่องร้อนกับพวกพี่เลย
แดดมันเยอะมาก
สิวๆผิวๆไปดูกัน
นี่คือต้นหมากครับนี่คือกาบหมากเราใช้ส่วนนี้ไปทำ
เรามีโจลีน่าพลัสแดดแค่ไหนก็ไม่กังวลค่ะ
ผมชอบนะเก่งเพราะว่าเนื้อมันเบาหน้าไม่วอกแต่ตอนแบบเหงื่อออกมันจะไม่ไหลเป็นคราบ
ส่วนผสมนั้นเป็นสารสกัดนำเข้าจากประเทศออสเตรเลียเราใส่สารสกัดวิตามินซีใช้ได้ทุกสีผิวไม่วอกไม่เยิ้มทาทับเครื่องสำอางก็ได้ น้องเก่งเหมือนอยากทาเดี๋ยวพี่เอามาให้ด้วยนี่เก็บไว้ทาเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เวลาน้องเก่งออกไปเก็บกาบหมากในครั้งต่อไปให้ใช้ครีมกันแดดโจลีน่าพลัสด้วยถ้าอยากได้เรามีโปรโมชั่นด้วย1หลอดปกติราคา 1,290 บาท แต่ถ้าคุณผู้ชมซื้อตอนนี้ 999 บาท หลอดเดียวไม่พอป๋าให้ไปเลย 2 หลอด สามารถซื้อผ่าน LINE แอดของเราก็ได้ หรือว่าคุณผู้ชมลอง search ที่ไหนป๋า
Google หรือ Facebook ครีมกันแดดโจลีน่าพลัส2หลอด 999 บาท
พักก่อนนะคะทีมงานทุกคนอ่ะวางกล้องเลย ไปสั่งครีมกันแดด
โจลีน่าพลัสเดี๋ยวนี้
JOLIENA PLUS เร็วเร็วเร็วพี่ไปไปไป
ไปสั่งเลย
นี่ลูก
คุณผู้ชมค่ะนี่คือน้องโอมค่ะน้องโอมสวัสดีค่ะ
แดงเลย
โอมบอกพ่อว่าให้มาออกเถอะเหรอ
ใช่ครับ
ถ้าขายดีอ่ะ
ขายดีก็จะออกไปช่วยเขาครับผม
และทุกวันนี้ไม่ช่วยหรือ
ก็ช่วยครับช่วยในงานบ้าน
ช่วยกันในบ้านค่ะ
ทำงานบ้าน
กี่คนนะคะลูกกี่คน
เดียวคนเดียว
โอ้ยตายแล้วคนเดียวด้วยอ่ะ
ไม่น่าห่วงไหมผู้หญิงชอบเยอะไหม
ก็ไม่รู้
เอาจริงๆเอาจริงๆห่วงไหม
ห่วงค่ะห่วงเนาะ
อย่าห่วงห่วงไหม
ห่วงค่ะ
แล้วไอ้อย่างเงี้ยไอ้พวกไก่พวกเป็ด
สับเป็นไหมลูกสับเป็นไหม
ผมเคยลองสับอะครับมันเละเอา
มาเดี๋ยวป้าสอนให้ป้าสอนให้มาลูกมา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้า ทั้งหมดเนี่ยกูกลัวป้าด้วย ไม่ได้กลัวอีเบนซ์อย่างเดียว
เอางี้คุณแม่อยากเห็นน้องลองสับ
ใส่ป้าต้องอยู่ใกล้ๆแล้วล่ะ
อ่ะฉันอยู่ใกล้
เตรียมมาไว้เพราะว่าหลังจากรายการเรา on air จะขายดีมาก
ผ่าอย่างหลังมาดิ
โอมขึ้นต้นแกก็ผิดแล้ว นิ้ว
นิ้ว
สับไปเลยตามความเข้าใจของหนูลูกจะได้ดู
ได้นี่ได้นี่
สมมติว่าพวกพี่สี่คนมาซื้ออ่ะพ่อค้าจ้าเอาไก่ตัวหนึ่งนะจ๊ะสับให้ด้วยจ้า
ได้ใช่โอมใช่ใช่โอมใช่นั่นโอ้ได้เลยโอมฉันเห็นแม่แก
ทีเดียวลูกทีเดียวโอเค
แต่พอได้
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้นี่โอมก็เป็นนี่
ได้แล้วลูกได้แล้วอ่ะใส่จาน
มันก็เละนิดหน่อยไม่เป็นไรลูก
เย้
ได้ข่าวว่าตอนหนุ่มๆไม่ธรรมดาเลยทำให้ผู้หญิงอกหักมาเยอะมาก
ต้องถามเมีย
พ่อเจ้าชู้
พ่อกับลูกใครเจ้าชู้กันพี่เอาจริงๆพ่อกับลูกใครเจ้าชู้กัน
พ่อค่ะพ่อค่ะ
เจ้าชู้ครับเจ้าชู้มากเลยผม
แล้วเราทำไมมาเสร็จ
พี่ผู้หญิงคนนี้
เขาไม่ว่าผมเลยไงเขา เฉยผมก็เลยถามเขาว่าทำไมถึงไม่ว่าไม่อะไรเลยเนี่ย
ปกติที่ผ่านมา
ก็เลยตัดสินใจเลิกเลยบอกกับเขาว่าผมจะเลิกเจ้าชู้
เก่งใจ
เลิกเลยครับเก่งใจ
โอมถ้าโอมเจอผู้หญิง แบบแม่
ครับ
กับเจอผู้หญิงที่แบบเยอะแยะเงี้ย ความรู้สึกเราอยากหยุดอยู่ที่ใคร
ก็ต้องหยุดแบบแม่แหละครับผม
เนี่ยวัยเดียวกับแม่
เด็กถามสเปคลูกด้วยลูกชอบผู้หญิงแบบไหน
ชอบ
โอมชอบผู้หญิงแบบไหนลูก
ถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนนะครับ ก็แบบชอบแบบสวยๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเดี๋ยวนี้ล่ะ
เดี๋ยวนี้ล่ะ
เดี๋ยวนี้ก็แบบชอบแบบขยันครับรักเราจริงพอครับผมครับผม
แม่ภูมิใจ
แม่ภูมิใจ แล้วโอมวางอนาคตไว้ยังไงบ้างลูกตรงนี้
ครับก็สานต่อของพ่อแม่อยู่แล้วครับผม
ชื่นใจตรงนี้
เพราะว่าผมยังมีอีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้เอามาคือหมูหันครับ
หมูหันหมูแบงค่ะ
หมูหันที่ร้านเลยหันหมูหันแล้วก็เป็ดหันแล้วก็ไก่หัน
สามอย่าง
เลยครับ
วันหนึ่งนี่ขายกี่ตัวพ่อเคยขายได้มากสุด
มากสุดก็จะเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ได้ไก่200ตัว แล้วก็เป็ดได้70ตัวครับ
เพราะว่าทำไหวแค่นั้น
ครับ
เพราะว่ามีอยู่ไม่กี่คน3คนช่วยกันเงี้ยแล้วก็ลูกจ้างอีกกี่คน
ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีด้วยพี่
ทำกันเองเลย
ทำกันเองค่ะ
จะปล่อยไหมจะปล่อยให้ลูกทำเมื่อไหร่
ผมยังบอกกับเขาอยู่ว่าถ้าเขาทำเป็นแล้ว ผมยกร้านให้เลย ยกร้านให้เลย แต่ผมขอวันละพันขอวันละพัน
ได้ไหมโอม
ได้ครับ
ขอวันละพัน
เพราะว่าแม่ให้แค่40
ฝากร้านเลยพ่อจ๋าอยู่ตรงไหนโอมจ๋า
ก่อนถึงฟาร์มจระเข้สัมพันธ์ครับ
จ้ะ
300 เมตร ตรงข้ามกับโรงเรียนยอแซฟครับผม
ค่ะ
ครับ
ชื่อร้านว่าชื่อร้าน
อัญชลีเป็ดหันไก่หันหมูหันครับ
ตามหันเลยนะ
ทุกวันไหมคะพี่วินจ๋า
หยุดเฉพาะวันจันทร์ครับ
คุณผู้ชมเห็นแบบนี้เราชื่นใจ แบบนี้แหละคนทำมาหากินตัวจริงเสียงจริง และในที่สุดลูกก็จะกำลังจะเป็นคนทำมาหากินเป็นกำลังของพ่อแม่ เชิญได้นะคะ เราขึ้นทั้งที่ไปร้านเบอร์ร้านโทรสอบถามได้ วันนี้ขอบคุณครอบครัว อัญชลีไก่หันเป็ดหันหมูหันค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะนี่ช่วงหน้าค่ะ เราคุยเรื่องอร่อยๆไปแล้วเราขอคุยเรื่องช่วงนี้วิกฤตนิดนึงบ้านเราวิกฤตโดยนักข่าวจะมาคุยกับเราสักครู่เดียวค่ะ ขอต้อนรับ ผู้ประกาศข่าวสาวของเราน้องกระเต็นค่ะ
สวัสดีค่ะ
เครียดไหมอ่ะ
โอ้พี่ขาเครียดมากช่วงนี้เนาะข่าว
พี่จิตตกมาก
ใช่คืออันนี้ต้องบอกเลยนะพี่ในฐานะที่แบบเราอยู่กับข่าวมา 22 ปี มันต้องนำเสนอเราต้องทำความเข้าใจกับทุกข่าวเพราะฉะนั้นน่ะเราต้องรู้จักแบบรู้แล้วเราปล่อยวางถ้าเราอินกับทุกข่าวอะคือบางทีเราเครียดอะแล้วเราเหมือนถังขยะค่ะเวลาแบบข่าวใหญ่อย่างเช่นพวกน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยมีแต่ความทุกข์ของคนเราก็เลยมีความรู้สึกว่าต้องปล่อยวางจริงๆค่ะพี่แหม่มเราให้รู้สึกกับตัวเองเลยว่าข่าวทุกข่าวไม่ได้อยู่บนหน้าหนึ่งตลอดไปเดี๋ยวมันก็จะไปเพียงแต่ว่าเราปรับใจของเราให้มันอยู่ไปกับข่าวนั้นๆได้
เพราะฉะนั้นอยากจะบอกทุกคนว่าอย่าเครียดเพราะว่าความเครียดความกังวลมันทำให้ส่งผลไปถึงผิวหน้าหนังหน้าเรา
ใช่
ก็เลยจะพูดเลยว่าน้องเต้นอยู่กับข่าวเครียดแต่มันเต้น
ทำไมใสใช่ไหมเป็นฉันนะโอ้โหสั่งพักก่อนทุกวันเลย
22 ปีที่เต็นอ่านข่าวตั้งแต่อายุ 25 จนถึง 47 เนี่ยมันก็ไม่ได้ดูดีตลอดนะคะพี่คุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าเราเหมือนเดิมแต่นั่นเป็นเพราะว่าเรามีช่างแต่งหน้าช่างทำผมเขาคอยแบบเก็บรายละเอียดให้เราแต่ว่าเอาจริงๆหน้าเต็นก็มีช่วงพังเหมือนกันมี3 เดือนก่อนเนี่ยนะคะหน้าเต็นเป็นแบบนี้ค่ะคือเราเสียความมั่นใจไปเลยเพราะว่าอายุยิ่งเยอะผิวมันยิ่งแห้งแล้วริ้วรอยเนี่ยมันเห็นชัดหน้าผากเราเป็นเส้นๆนะคะหางตาเนี่ยตีนกามานะคะใต้ตาก็มีรอยร่องแก้มตรงนี้มันลึกแล้วมันก็เลยทำให้แก้มเนี่ยมันดูย้อยอะพี่แล้วริ้วรอยที่มันเห็นแบบนี้ทาแป้งบางก็ไม่มิดทาแป้งหนาก็ตกร่องคือมันเป็นปัญหาจริงๆนะคะจุดๆที่เห็นอยู่นี้คือรอยจากอีสุกอีใสแล้วเต้นอะคืออย่างที่พี่แหม่มบอกคือเราเจอเรื่องเครียดๆเราก็พยายามดูแลตัวเองนะคะคือออกกำลังกายแต่เราลืมดูแลผิวหน้าไงพี่พอมาเห็นรูปนี้ทีเดียวบอกโอ้โหไม่ได้ละละเลยผิวหน้าต้องดูแลอย่างจริงจังแล้วค่ะเราก็ไปหาข้อมูลเลยค่ะว่าเราจะดูแลผิวหน้ายังไงไปเจอพี่ปุ้ยพี่มนต์วันซึ่งคนนี้50แล้วนะพี่
สวยวันสวยคืนนี่พี่ปุ้ยอ่ะ
นี่อันนี้ดูอิจฉานะ
ใช่
เรารู้ว่าพี่ปุ้ยอ่ะใช้ไตรลาจีน่าใช้เซรั่มไตรลาจีน่าเต็นก็เชื่อนะคะว่าพี่เขาใช้จริงพี่ปุ้ยเป็นคนช่างเลือกถ้าบอกว่าใช้คือใช้จริงแบรนด์นี้มันเป็นแบรนด์คนไทยซึ่งเขาทำขึ้นมาเพื่อผิวหนังของคนไทยแล้วมีมาเป็น10 ปีแล้วค่ะแสดงว่ามันแน่จริงมันแน่จริงเราก็เลยกด1577ลองสั่งมาใช้ดูค่ะแล้วตอนที่ได้มาทีแรกเนี่ยแปลกใจเลยค่ะนี่เซรั่มเหมือนเนี้ยคือปกติเซรั่มมันจะเหนียวเหนียวใช่ไหมพี่แต่ตัวเนี้ยมันข้นขนาดเนี้ยค่ะคว่ำกระปุกแล้วยังไม่ไหลย้อยลงมาเลยค่ะอันนี้คือเซรั่มเนื้อครีมแล้วเราคิดว่าโหขนาดนี้ทาไปอ่ะสงสัยเหนียวแน่เลยปรากฏอ่ะพี่ฮายลองทาเนี่ยค่ะมันซึมลงเร็วดีมากเลยคุณผู้ชมคะเนี่ยค่ะแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะเหมือนกับที่เราคิดเลยซึมเร็วแล้วมันให้ความรู้สึกเย็นฉ่ำเกลี่ยง่าย
เย็น
ใช่คือเต็นจัดเลยนะตอนที่ได้มาเต็นก็แบบเอ้ยทาไปเลยที่หน้าเป็น night cream ผิวหน้าเนี่ยมันชุ่มชื่นแล้วพอตื่นเช้ามาเรารู้สึกว่าหน้านุ่มเราก็เลยทาต่อเช้าเย็นเช้าเย็นต่อเนื่องไปเรื่อยๆอะค่ะสักประมาณ3 เดือนได้เรารู้สึกได้เลยค่ะว่าหน้าเราเนี่ยมันชุ่มชื้นขึ้นนะคะแล้วริ้วรอยต่างๆตามจุดที่เรามันเคยเป็นปัญหาสำหรับเรารวมถึงจุดดำๆวันนี้มันแลดูดีขึ้นมันแลดูจางลงนะคะคืออายุ 47 แล้วเราเจอทางของเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยมาถูกทางแล้วอะรู้สึกพอใจมากนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยไปเจอคนก็จะถามว่าเฮ้ยเต้นเห็นเต้นแบบเอาโฆษณาไตรลาจีน่าอะไรเงี้ยเต้นใช้จริงหรือเปล่าเต้นบอกเลยเต้นใช้จริงค่ะเนี่ยไม่ใช้จริงไม่กล้ามายืนยันเพราะเราทำงานตรงนี้นะคะแล้วเต้นเองก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยเชื่อโฆษณานะคะแต่วิธีการของเต้นคือเอ้าเราก็พิสูจน์ด้วยตัวของเราเองสิเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องลังเลค่ะพิสูจน์ด้วยตัวของคุณผู้ชมเองนะคะวันนี้กดโทรศัพท์เลยค่ะที่ 1577 นะคะเพราะว่าวันนี้โปรพิเศษสำหรับคุณผู้ชมจริงๆนะคะ30 สายแรกที่โทรเข้ามาเท่านั้นนะคะกับโปรนี้ค่ะซื้อไตรลาจีน่า1กระปุกนะคะแถมให้คุณผู้ชมอีก1กระปุกใหญ่ค่ะเท่านั้นยังไม่พอวันนี้มีมูสโฟมตัวนี้ให้คุณผู้ชมอีก1ขวดใหญ่นะคะ3ชิ้นนี้นะคะปกติ 7,600 บาท คุณจ่ายแค่ 2,900 บาทเท่านั้นนะคะ 3 ชิ้นนี้เนี่ยคุณใช้ได้เลย 3 เดือนนะ3 เดือนเฉลี่ยแล้วก็ตกวันละประมาณ 35 บาทเท่านั้นเองคุ้มสุดๆเลยค่ะ วันนี้ส่งให้ถึงบ้านนะคะ ส่งฟรีนะคะ แล้วก็ตัดบัตรเครดิตได้ หรือถ้าคุณผู้ชมยังไม่พร้อมโทรหา 1577 แล้วบอกเขาพี่ขอล็อกสิทธิ์เอาไว้ก่อนนะคะ ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ค่อยส่งของมาแล้วเดี๋ยวโอนเงินไปให้ก็ได้ อันนี้คุยกันได้นะรีบโทรเข้ามาเลยค่ะที่ 1577 โฟมตัวนี้ไม่มีขายนะพี่ แต่วันนี้แถมให้คุณผู้ชมกับโปรนี้เดี๋ยวให้ดูใช้อายไลเนอร์แบบกันน้ำเนี่ยพี่แล้วก็ใช้ลิปสติกจูบไม่หลุด เราไม่ต้องอะไรมากเลยค่ะ คือมูสโฟมตัวนี้พี่ใช้นิดเดียวนะคะ อย่างเงี้ยค่ะเราก็ตบๆแล้ววนๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ มันไปหมดเลยคุณผู้ชม อันนี้คือการทำความสะอาดแล้วก็บำรุงไปด้วยในตัว หลายคนชอบมากๆเลย แต่ว่าแถมสำหรับโปรนี้วันนี้นะคะคุณผู้ชม 30 สายน่าจะไม่พอนะคะ เอาเป็นว่าภายใน 5 นาทีนี้ 100 เซตคุณผู้ชมรีบโทรเข้ามาเลยค่ะ ที่ 1577 ค่ะ ซื้อไตรลาจีน่า 1 กระปุกแถมฟรีอีก 1 กระปุกใหญ่แล้วก็แถมมูสโฟมหลอดใหญ่หลอดนี้นะคะ 3 ชิ้นนี้ 7,600 บาท คุณจ่ายเพียงแค่ 2,900 บาทเท่านั้นนะคะ ใช้ได้ประมาณ 3 เดือนเฉลี่ยแล้วก็ตกวันละประมาณ 35 บาทเท่านั้นเองนะคะ คุ้มสุดๆเลยค่ะ แล้ววันนี้บอกเลยคนในวงการบันเทิงผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนใช้ไตรลาจีน่าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพี่นีโน่นะคะ พี่กิ๊กมายุรินทร์พี่ปุ้ย อาหมู มาดามตู่คือบุคคลเหล่านี้เนี่ยเขาจะเลือกแบรนด์ไหนก็ได้ แต่ทุกวันนี้เขาใช้ไตรลาจีน่า แล้ววันนี้เป็นอีกหนึ่งเสียงที่มายืนยันว่าใช้จริงค่ะ ถึงกล้ามายืนยันนะคะ ย้ำเลยนะคะ วันนี้ยกหูโทรเข้ามาที่ 1577 ค่ะ กับโปรนี้ซื้อไตรลาจีน่า 1 กระปุก แถมฟรีอีก 1 กระปุกใหญ่ แล้วก็แถมมูสโฟมขวดใหญ่อีก 1 ขวด 3 ชิ้นนี้ 7,600 บาท คุณจ่ายเพียงแค่ 2,900 บาท เท่านั้นคุ้มสุดๆนะคะ ส่งฟรีทั่วประเทศเหลือไม่ถึง 100 เซตแล้วนะคะ รีบโทรมาได้เลยค่ะ
แล้วเหรอ
รีบโทรมาเลยค่ะ คุณผู้ชมที่ 1577 เป็นเชื่อเลยนะคะว่า 3 เดือนที่คุณจะใช้เซตนี้นะคะ คุณจะพิสูจน์ได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ ว่าดีกับผิวหน้าคุณจริงหรือไม่ รีบโทรเข้ามาเลยค่ะที่ 1577
วันนี้ขอบคุณกระเต้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากเลยจ้า
แวะเวียนมาหาเราบ่อยๆนะคะคำคมของเราวันนี้ค่ะ
จะซื้อเสื้อผ้าแพงๆแต่ค่าแผงอ่ะจ่ายยัง
คมมากคมบาดสวงไหมคะ
เหลือเกินค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาก็ต้องลาไปสิคะจะอยู่ทำไมนะคะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ บ่ายโมง 15 นาทีทางช่องวัน 31 ค่ะคุณขาวันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้หญิงทำมาหากิน ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ